สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาชมคลอง ธรรมชาตินะคะคลองธรรมชาติวันนี้นะคะ น้ำเยอะมากๆเลยนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ แล้วก็น้ำในเขื่อนนะคะ ปล่อยลงมานะคะนี่นะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนนะคะ วันนี้นะคะ น้ำในคลองนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคลองธรรมชาตินะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดคลองธรรมชาติเลยนะคะ จาก 24 แปลงนะคะ ตอนนี้นะคะเหลืออยู่ 5 แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ หลุดจองมา 1 แปลงนะคะ คือแปลงที่ 18 นะคะ เดี๋ยวให้กล้องแผ่นไปทางด้านนู้นนะคะ ที่เห็นเป็นธง นะคะ คือแปลงที่ดินที่ว่างนะคะ ตอนนี้นะคะว่างอยู่ 5 แปลงสุดท้ายนะคะ ขนาด 200 ตารางวานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 20 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ อยู่ที่ 40 เมตรนะคะ ขายนะคะอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะคะ เราถมให้ลูกค้าฟรีนะคะ 70 เซนนะคะ ถมสูงประมาณรั้วคาร์บอยนะคะ 70 เซนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ กว้าง 10 เมตรนะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ น้ำไฟนะคะ น้ำนะคะ ขอขยายเขตนะคะ ส่วนไฟฟ้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ เข้ามาอยู่นะคะ การไฟฟ้านะคะ ก็จะลงเสาให้นะคะ ที่นี่ถือว่าไฟฟ้าพร้อมนะคะ แล้วก็ห่างจากถนน4เลนที่สร้างใหม่ทางด้านนู้นนะคะ ประมาณนะคะถึงที่ดินแปลงที่ 13 นะคะ ประมาณ 320 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวให้กล้องนะคะ หมุนไปบริเวณรอบๆนะคะ โดยรอบๆนะคะ มีเพื่อนบ้าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วราคานี้นะคะ ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณ 50 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากมสวนะคะ จะเห็นมสวทางด้านนู้นนะคะ ถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณนะคะ 11 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าไม่ไกลเลยนะคะ และห่างจาก ถนนรังสิตนครนายกนะคะ ประมาณนะคะ 3.5 กิโลเมตรนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ เพราะเมย์นะคะ เมย์นะคะ ได้ถ่ายคลิป ที่ดินแปลงนี้นะคะ ไว้ทั้งหมด 30 EP แล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามเมย์นะคะ หรือ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 151.399 นะคะ โมเมนะคะฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ติดตามเพจโมเมขายที่ดินนะคะ เป็นกำลังใจให้โมเมด้วยนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้กล้องนะคะแพนให้ทุกท่านนะคะ ชมคลองธรรมชาตินะคะ